สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ มิ้นคนรักรถนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้า วันนี้มิ้นจะพาลูกค้ามาชมเจ้าตัวรถที่ เป็นขวัญใจครอบครัวมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือรถ Toyota Fortuner ค่ะลูกค้า วันนี้มิ้นจะพามาเปิดคลัง Fortuner นะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์ค่ะ อันนี้ให้ลูกค้าดูนะคะว่า เป็นรถ ตระกูลนะคะของ Fortuner นะคะ ที่จอดเรียงกันอยู่นะคะ หลากหลายสีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวมิ้นพาไปชมนะคะว่า ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาไปชมนะคะคลัง Fortuner นะคะ ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าอ่าร้านเรานะคะจอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ถนนมีนบุรี ซอยเสรีไทยนะคะ แยกหนึ่งนะคะ ลูกค้า วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะเด็ดๆประจำปีอ่า นี่จะเป็นโฉมด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วย สีแดงนั่นเองนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ให้นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันด้านในนะคะ ของ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัวนี้ เป็นตัวขับสี่นะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ แวะมาชมได้นะคะ นี่คือสภาพแบบว่ายังใหม่อยู่เลยเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็น ตัวที่แบบว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า โลเท่านั้นเอง ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณล้านห้าค่ะลูกค้าสอบถาม สนใจเข้ามาดูเพิ่มเติมได้ค่ะ ให้ชมด้านหลังบ้าง อ่าเป็นตัว Legender นะคะ ตัวนี้ ลองดูด้านในบ้าง อ่า ดู กว้างมากๆนะคะ ลูกค้า อันนี้ด้านหลังนะคะ สามารถพับได้นะคะ ลูกค้า แล้วมาให้ดูนะคะ เวลาปิดระบบการปิดนะคะ ก็ตัวนี้นี่คือจะเป็นระบบการ ใช้เท้าในการแบบว่าเตะสัมผัสแล้วคือสามารถเปิดประตูด้านหลังได้นะคะแต่อันนี้เรา ปิดตรงนี้ ให้เห็นถึงความ ไฮเทคนะคะของเจ้าตัว Fortuner คันนี้อ่าเดี๋ยวมิ้นพาไปชมตัวอื่นบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นคลังของ Fortuner ทั้งหมดเลย มาดูสีดำบ้างค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นภายในนะคะ เป็นสีน้ำตาลเนาะ ตัดด้วย อ่า สีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี ค่ะ สีดำเนาะ มีอยู่ตัวเดียวนะคะที่ร้านตอนนี้ อ่า เป็นระบบ Push Start แล้ว ตัวนี้นะคะ สนใจนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ เป็นสี อ่าดำน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ภายในก็จะตัดด้วย อ่าสีน้ำตาลนะคะ เราให้ดูโฉมด้านหน้าบ้าง จริงๆที่ร้านเรามีอ่า Fortuner ที่อ่าหลายสีนะคะ แล้วก็หลายรุ่นด้วยนะคะ ลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นของสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ปีล่าสุดนั่นก็คือปี ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ลูกค้าสนใจเป็นคันไหนนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ทุกวันนะคะ ร้านเราเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย อ่ะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมเจ้าตัว สีบรอนซ์เงินบ้างนะ อ่า จริงๆสีบรอนซ์เงินนี่มีหลายหลายหลายคันนะคะ แล้วก็ อ่า มีหลายปีด้วยเนาะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อ่า มาชมตัวนี้บ้าง นี่ ตัวนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้านี่ให้ดูโฉมด้านหน้า อ่า โฉมด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นล้อแม็ก เป็นมีไฟตัดหมอกให้เนาะ รุ่นนี้ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูมาลองขับได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ให้ค่ะลูกค้า ค่ะ ส่วนคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนคันไหนนะคะ เข้ามาดูรถได้เลยนะคะ จริงๆ Fortuner ที่ร้านเราเยอะมากๆ อ่า ก็จะมีสีขาวอีกคันนึง อ่า ให้ลูกค้าดูนะคะ เป็น Fortuner อ่า หรือว่าลูกค้าจะมีรถที่ใช้อยู่นะคะ จะเอามา อ่า เทิร์นก็ได้นะคะ ลูกค้า อ่า เอารถเก่ามาแลกรถใหม่ได้เลยนะ เครดิตดีเราจัดฟรีดาวน์แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษให้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นรถ Fortuner นะคะ ทั้งหมดที่มีอยู่ในร้านนะคะ ตอนนี้ที่นำมาให้ลูกค้าดู ค่ะ นี่ก็จะเป็นโฉมนะคะ คลังโกดังของสต็อก Fortuner นะคะ ทั้งหมดที่มีอยู่ในสำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้า จริงๆ อ่า เรามีสีดำนะคะ สีขาวส่วนของวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาแนะนำนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ โปรโมชั่นประจำเดือนสิงหานะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือจะเลือกเป็นโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะคะ ลูกค้าเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือก อ่า หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ แถมดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราจะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นจะพาไปชมเจ้าตัวคันแรกกันเลย เป็น Toyota Fortuner นะคะ สีขาวคันนี้นะคะ ลูกค้า อ่า <coughs> พร้อมมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ของศูนย์นะคะ ไฟออกเป็นในแบบของโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ค่ะลูกค้า โฉมด้านหน้าจะเป็นกระ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียม อ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นพาชมด้านในของ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะคะ เอ้ย คือจะเป็นภาพโดยรวมนะคะที่สต็อกรถของ Fortuner นะคะ ทั้งหมดนะคะที่มีอยู่ใน โกดังของเรานะคะ ที่สำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งนะคะ เพชรของเพชรยนต์ ก็จะมีหลากหลายสีนะคะ หลากหลายปีด้วยให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งอยู่นะคะ เป็นรถครอบครัวก็แนะนำให้ลองเข้ามาดูได้นะคะ ลูกค้า อ่าแล้วมิ้นแนะนำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะคะอ่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าหรือจะใช้เป็นโปรขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้ค่ะอ่าออกรถที่ เพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราตรวจเช็คสภาพรถให้ทุกคันนะคะ ไม่ต้องกลัว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆ อ่าให้ลูกค้าเห็นนะคะว่าจริงรถที่ร้านเรามีสต็อกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะ รีบจับจองเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นขอ อ่ารีวิวเจ้าตัว Fortuner นะคะ ที่เป็นสต็อกรถทั้งหมดนะคะ ที่จอดอยู่ที่ ร้านให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าครั้งหน้านะคะ มิ้นจะพาไปชมรถรุ่นไหนแล้วก็รีวิวโกดังรถรุ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันสวัสดีค่ะ